ไปแลกกันต่อเลยในเรื่องนี้นะครับเราจะเจอบุคคลแล้วเมื่อไรแต่ว่านี้เรายังได้เจอในส่วนของวัตถุพยานนะครับ
อืม
ซึ่งทางด้านชุมพรและก็ศรชลวัดชุมพรเนี่ยได้รับมอบพยานวัตวัตพยานวัตถุสำคัญที่ลอยน้ำมาติดในด้านที่ต่างๆในนั้นน้ำของจังหวัดชุมพรเพื่อการตรวจสอบครับ โดยภารกิจกองศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดชุมพรมาช่วงบ่ายแรแต่ว่าครับนาวาเอกชำนาญทรอนแพงผู้รองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดชุมพรได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรปากน้ำลังสวนจังหวัดอำเภอลังสวนนะครับและสถานีตำรวจภูธรละแม่เพื่อรับมอบวัตถุพยานสำคัญประกอบไปด้วยแพชูชีพจำนวนสองแพเนี่ยที่เราเห็นนะเมื่อได้แต่เดียวนะและอุปกรณ์อ่าอย่างชีพนะครับโทรศัพท์มือถือพร้อมด้วยซิมการ์ด
ค่ะ
และก็ก่อนหน้านี้มีการค้นย้ายมารักษาไว้นะครับประกอบไปด้วยโดมควบคุมการยิงโดยการค้นย้ายวัตถุพยานทั้งเม็ดเนี่ยได้ย้ายด้วยยานพาหนะของทหารมณฑลทหารบกที่สี่นะครับมีพันเอก ภูมิเดชาพวงเจริญเสนาธิการมณฑลทหารบกที่สี่ชุมพรเป็นผู้รับผิดชอบรับมอบเก็บรักษาเนื่องจากวัตถุพยานเหล่านี้นะครับมีความสำคัญในการพิสูจน์ทราบซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวว่าเป็นผันพรือได้เป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อส่งมอบรอการพิสูจน์ทราบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไปครับ
ทางศรชล จังหวัดชุมพรนะครับได้มีการรวบรวมวัตถุพยานซึ่งเป็นวัตถุพยานที่สำคัญ โดยได้ไปรับมาจากที่สภ.ปากน้ำ หลังสวนรวมทั้งที่อำเภอละแมนะครับก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากการตรวจสอบหลักฐานในเบื้องต้น เป็นหลักฐานที่สามารถจะนำไปขยายผลต่อในเรื่องของเหตุการณ์ทั้งหมดได้ครับ โดยในเบื้องต้นที่นำมาก่อนนั้นจะเป็นของโดมควบคุมการยิง มีแพชูชีพจำนวนสองแพภายในแพมีลักษณะของการใช้งานแล้วพร้อมกับมีหลักฐานบางชิ้น ในส่วนที่รับมาเพิ่มเติมวันนี้จะมีแพเพิ่มเติมอีกสองลำมีหลักฐานร่องรอยของการใช้งาน
ครับ วันนี้เป็นวันที่แปดแล้วนะครับของเหตุเรือล่มนะครับน้องยิงออมแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยตัวเลขของผู้สูญหายนะครับที่อยู่ในอ่าวไทยทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดรายวันนี้ก็คาดว่าเราก็ต้องพยายามนะครับนำทุกท่านกลับบ้านนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หากันให้เจอนะครับแล้วก็ทีมข่าวยังเกาะติดกันอยู่ที่จังหวัดชุมพรครับ